อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้มีงาน Diy เพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้น ก็คือตัวมอเตอร์นะครับนะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนคลื่นความถี่ในรุ่น Splendour DTV 581 นะครับนะ ตัวนี้นะนี่มอเตอร์มันอยู่นี่ เหลือชุดแผงวงจรควบคุมเนาะแต่เบื้องต้นมันจะมีเป็นเดี๋ยวจะใช้ fingerboard ในการกดสวิตช์นะครับนะ แล้วก็เอาไว้เวลาแบบบางทีไม่อยู่สถานีอะไรเงี้ยนะเปลี่ยนช่องได้นะครับนะ เบื้องต้นจ่ายไฟเข้าไปประมาณ 5 โวลต์นะครับนี่มีมอเตอร์อยู่นี่เป็นมอเตอร์เกียร์นะ แล้วก็จะเป็นชุดไปควบคุม volume มัน อันนี้เป็นทำเป็นแบบง่ายๆนะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟเข้าไปดู เปลี่ยนช่องได้แล้วเห็นไหม แล้วก็ถ้ามันเป็นเดี๋ยวจะไปหาวงจรที่มันเป็นสับสวิตช์ไง เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ลงใช่ไหมนี่ขึ้น แค่กลับขั้วมันก็ขึ้นแล้ว แล้วเราก็ขึ้นอีกทีหนึ่ง ก็ปรับไปเรื่อย นะ เวลาไม่อยู่สถานีไง <laughs> ชุดมอเตอร์หมุน นะ ถ้าใครนึกออกนะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกนะ ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มหมุนนะไว้หมุนไว้เปลี่ยนคลื่นนะครับนะ
ทำเป็นสถานีนะเอาไว้แบบ control จากภายนอกได้นะครับนะ control จากภายนอกได้ไม่อยู่บ้านก็ผ่านอินเทอร์เน็ตใช้เป็นระบบ Fingerbot นะ Fingerbot นะครับนี่ตัวนี้นะ
ตัวนี้มันเป็นตัวสับสวิตช์ fingerboard ไอตัวนี้จะเป็นสับไอ้นี่ไง สับสวิตช์ตัวที่เป็นเลือกสายอากาศบางทีแบบเฮ้ย หน้าหลังไงไดโพลไปสุรินทร์ไปอะไรนะไปสุรินทร์ไปโคราชไงนะครับนะนี่ผมทำเสร็จแล้วตัวนี้ final แล้วนะ ตัวนี้ final ละนะเสร็จแล้ว เนี่ยอันนี้ R R คืออะไร R ก็คือขวาใช่ไหมก็คือฝั่งนี้ L ก็คือซ้ายกด L left ซ้ายซ้ายก็คือฝั่งไหนก็คือฝั่งนี้ R ก็คือฝั่งนี้นะก็กดตัวนี้จะควบคุมฝั่ง Wi-Fi นะตัวนี้ ตัวสับสายอากาศ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวรอบอร์ด control มาก่อนยังไม่มาเดี๋ยวบอร์ด control ก็จะใช้ fingerboard เนี่ยในการกดสวิตช์ให้มันเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับนะสั่งการผ่าน Wi-Fi แต่มันต้องมีตัวนี้ก่อนไง ตัวที่มันอะไรนะ control ตัวที่เป็นชุด control มอเตอร์ที่หมุนปุ่มนะก็จบแล้วนี่นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะ จ่ายไฟเข้าไป เดี๋ยวนะหามุมดีๆก่อน นี่เปลี่ยนคลื่นแล้วแจ๋ว กลับด้าน โอ้โหแจ๋วไหม จบแล้วครับผมแบบนี้โปรเจกต์
อยู่ที่ไหนก็ control ได้นะครับนะไม่ต้องเฝ้าสถานีอีกต่อไปนะครับนะ <laughs> เสียดายนะว่าตัวนี้มันกดสแกนไม่ได้เนาะ มันกดสแกนไม่ได้ ถ้ามันกดสแกนได้มันคือจบ แต่ช่างมันเถอะเราเอาไอ้มันง่ายๆนะ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันที่ผม Diy ตามที่ผมเข้าใจก็ทำได้ประมาณนี้ครับผมนะ อ่ะโอเค ไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวถ้าอย่างไรก็ถ้าทำสำเร็จก็ทักหาเข้ามาได้นะ เผื่อจะสนใจเอาไปควบคุมสถานีลิงก์บางทีไม่อยู่ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะจะเปลี่ยนคลื่นบ้างจะสับสายอากาศบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวนะทักเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวจะขายเป็นชุดไปให้เอาไปทำสถานีลิงก์ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ control สถานีได้ไปแล้วสวัสดี